เรื่องธุรกิจตอนนี้ทำโรงงานลูกชิ้นหมูยอทศพลหิมพานต์นะซึ่งตรงนี้ทำมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับโรงงานเราอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานะครับเป็นเขาเรียกว่าสถานประกอบการเล็กๆไม่ใหญ่แต่ว่าเราก็พร้อมนะมีกำลังผลิตที่จะส่งลูกค้าทั่วประเทศเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ฝากฝากไว้ด้วยลูกชิ้นแล้วก็หมูยอทศพลหิมพานต์
ตอนนี้มันเติบโตมากแค่ไหนล่ะคะ
สำหรับลูกชิ้นหมูยอเราเนี่ยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าผมเป็นสถานประกอบการซึ่งตอนนี้ ลูกค้าลูกขายก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเราประคองตัวเราอยู่ได้ก็มีธุรกิจตรงนี้เราเราอยู่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะผลิต สิ่งดีๆตรงนี้มาให้กับลูกค้าลูกขายพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆ
ก็คือเรามีสามสามอาชีพเลยนักร้องนักทำขวัญนาคแล้วก็นักธุรกิจในส่วนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยมีแบบปัญหาเรื่องโรงงานมาก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ครับก็ตอนนี้ดีเข้าที่นะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันสมัยก่อนเนี่ยโรงงานเราอยู่ที่ชุมชนนะฮะอยู่ตรงปทุมธานีเนาะอยู่ชุมชนแล้วก็มันเหมือนกับว่าเราทำล่วงเวลาไม่ได้มันมีกลิ่นด้วยอะไรด้วย ตอนนี้เราย้ายโรงงานจากปทุมธานีจากรังสิตเนี่ยนะครับย้ายไปอยู่ที่อำเภอบางไทรบ้านไม้ตราซึ่งเป็นสถานที่สามไร่นะเรามีสถานที่ที่กว้างขวางนะฮะเพราะฉะนั้นก็จึง ในด้านความสะอาดนะในอะไรก็ตามเนี่ยเราเราอากาศปลอดโปร่ง
เออมันโอเคแล้ว
มันโอเคเราผลิตได้ถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งมาเพิ่มเนี่ยเราผลิตได้แม้แต่กลางคืน
อ่า
ด้วยความที่ว่า
ได้แล้ว
มันมันเป็นเหมือนท้องนานะฮะมันกว้างขวางไม่มีใครอยู่ใกล้ๆมากมายนะครับเราทำได้สบายๆแล้วก็อากาศถ่ายเทดีความสะอาดเรารับรับรองได้เลยว่าของเราสะอาดแท้สะอาดจริง
ซึ่งที่เดิมเราก็ขายออกแล้วถูกไหมคะ
ที่เดิมยังอยู่นะแต่ที่ที่ก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ขายแต่ว่าบอกขายแล้วแหละแต่ว่ายังขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เอาไว้อย่างนั้นใช่
เรารู้สึกนอยไหมคะว่าเงินก้อนนี้เราควรจะได้ขายแล้วก็เอามาลงทุนต่อแต่ว่าตอนนี้ยังขายไม่ออก
ก็เราไปบังคับไม่ได้เนาะมันขายไม่ได้ก็คือไม่ได้ไอ้การเราจะให้ลดราคาโหลดมาสุดๆเนี้ยเราก็ไม่ไหวเพราะว่าเราซื้อมาก็สูงนะฮะเราก็ขายตามราคาเราถ้ามีคนซื้อเราก็ขายถ้าไม่มีคนซื้อเราก็ปล่อยไว้ไม่เป็นไร
ที่ปล่อยไว้เรามีแผนไหมคะว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นสถานที่ใหม่หรือว่าเอาไว้ค้างไว้ตรงนั้นเลย
คิดไว้อยู่เหมือนกันสถานที่นั้นเป็นสถานที่ชุมชนเนาะถ้าสมมติมันขายไม่ได้จริงๆผมก็อยากจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ด้วยความฝันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็รอดูว่ามันมีทุนรอนแค่ไหนอย่างไรใช่
เราคิดไหมแม่ว่าว่าช่วงเวลาเท่านี้ถ้าสมมติขายไม่ออกเราจะเปลี่ยนเลย
ครับก็ดูสถานการณ์ไปก่อนดูยอดเงินเราด้วย
ว่าจะต่อยอดได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าทำอพาร์ตเมนต์ตรงนี้มันเหมาะด้วยความที่ว่าที่มันอยู่ในชุมชนอยู่ในซอยเนาะที่มันก็ อ่าทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตารางวานะแล้วก็ทำอพาร์ตเมนต์ได้สบายๆแต่เราก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนจริงๆแล้วเราก็อยากจะขายนะด้วยความที่ว่าเราขายตรงนี้เราก็จะนำเงินเนี่ยเพื่อที่จะไปลงทุนที่โรงงานใหม่ขยายขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้อ่าก็ก็ก็วาดหวังไว้ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าขายได้ก็ขาย
โอเคครับแล้วก่อนหน้านี้ที่เราต้องซื้อที่ใหม่แล้วอาจจะมีแบบหนี้ในส่วนที่แบบเรารอในการโปะอยู่ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะหนี้
ใช่ ยังมีอยู่บ้างยังมีอยู่เล็กน้อยโปะไปเยอะแล้ว
หมดไปเยอะแล้ว
อ่าเหลือผมลงทุนโรงงานใหม่ประมาณสิบกว่าล้านเนาะนะฮะตอนนี้เหลือประมาณทักสองล้านกว่าบาท
อ่าแปลว่ากำไรจากโรงงานใหม่มันก็โปะขึ้นมา
ก็ค่อยๆโปะไปเรื่อยๆใช่
แปลว่าตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลย
ไม่มีครับ
คล่อง
อ่า
อ่า
คือเรามีเราก็เราอยู่ได้เราประคองตัวไปได้ใช
เราคาดหวังกับธุรกิจลูกชิ้นของเราไปทิศทางไหนบ้างครับพี่
่ คือเราก็หวังว่าถ้าต่อไปเรางานเราน้อยลงไปอะไรไปเราก็หวังธุรกิจตรงนี้แหละพอที่จะ support เราพอน่าจะเป็นอาอาชีพของเราอีกอาชีพหนึ่งที่พอเลี้ยงตัวและครอบครัวเราได้ ใช่
ก็คือตอนนี้คือเราก็ไปได้ดีเลยทั้งสองทางสามทางเรามีมูไหมคะ มูเตลูว่างานก็ดีเงินก็ดีธุรกิจก็ดี
คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายนะเราก็มีศาลแล้วก็เราก็ไหว้ศาลทุกวันพระอะไรประมาณนี้อย่างเช่นเราก็มี อยู่ในใจแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเคารพอยู่อยู่ในใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้ที่จะต้องไปหาตรงนู้นไปไปไปหาตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะแต่ละไปเจอไปเจอแล้วก็เราก็ไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเป็นของศักดิ์สิทธิ์เนาะนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าไปฝักใฝ่ใฝ่หานะฮะใช่ครับ
ก็อยู่ที่ใจของเรา
อยู่ที่ใจเราอยู่ที่ใจเรา
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ